มาเบิ่งเขา มาเบิ่งเขาตัวนี้พี่น้อง เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แถวนี้มันมีแต่หญ้าเห็นบ่ตะกี้ มีแต่หญ้าว่าแม่นสิบ่ได้กินข้าว บัดนี้เขาเจ้ามาตัด มาตัดข้าวออก ตัดหญ้าตัดข้าวออกแล้วมันขึ้นใหม่พี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งบัดนี้มีแต่ห่วงเขาบัดนี้พุ่นนะ เป็นหน้าข้างๆกัน หนาข้างๆกัน นี่นี่นี่หน้า รถจอดอยู่นะ เป็นหน้าข้างๆกันหญ้าหลายขนาดนี้แถวนี้ แถวนี้แถวนี้มีแต่หญ้านี่เขาเจ้ามาตัดออก เขาเจ้ามาตัดออก บัดนี้เขามันขึ้นบัดนี้พุ่นทั้งเทิงพุ่นกับแมนพุ่น แมนเบิดเลยนี่ เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะเทื่อนึงเนาะ ว่ามันมีหญ้า แต่คนที่เคยเบิ่งเบิ่งคลิปนั่นสิสิฮู้อยู่ดอกว่าเป็นจังได หมุนขึ้นมาทางนี้ หมุนมานี่หมุนมานี่ หมุนขึ้นมาอยู่หม่องสูงสูง นี่ แม่น มีแต่ปลาหญ้านะตะกี้ ลุงเราว่าเขาเจ้ามาตียกหาว่าซั่น <laughs> เขาเจ้ามาตียกหาว่าซั่นว่า เขาจน จนสิกลมพอแห้งแล้วเนาะเขาเจ้ามาตัดหญ้า ถอกมันละ พูน แต่ว่าทั้งเทิงน่ะเนี่ยเห็นแต่ปลายหญ้าแล้วนะมีมันอยู่ในคันแท้เนาะแต่ว่าเขาเขาก็เป็นคือกัน เป็นคือเก่า ทาเกี้ยวพี่น้องทาเกี้ยวข้าว ต้นเขายังเปียกอยู่เกี่ยวบ่ทันได้ลดลงบ่ทันได้ได้
เอาไว้ซื้อบ่ได้ใส่อิหยัง การเบ็ดมันเปิด รูปภาพมันขึ้นเลยมันขึ้น
โอ้
มือนึงมันดังขึ้นปี
นี่เด้เขางานนี่ ของมันตาย ตาแล้วเอาไอ้นั่น
เครื่องไม่ได้นี่
เอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ใหม่มันขึ้น
ซิมเก่าตัวนั้น
ห่วงใหญ่ขนาด
โอ้นี่ยังก่อน
รถก็จอดอยู่หัน รถเกี่ยว
ว่าตัวนี้มันก็ดี
ถ่ายต้นเขาแห้งพี่น้อง
ใส่ยาเรียนตัวนั้นก็ได้มันมันตาย
เห็นบ่ เห็นรถบ่ รถเกี่ยวเขาสองคันจอดท่า จอดท่าเกี่ยวข้าว <laughs> มันบ่ทันต้นข้าวบ่ทันแห้งต้นข้าวยังเปียกอยู่
เครื่องก็สองพันกว่าบาท เครื่องเก่าถึงซื้อถึงสองพันนั่นก็ไว้ซื้อได้นั่นก็ได้ เปิดเครื่องกันมิด
อืม
เปิดเครื่องกันมิด เอ้
นี่
มันเป็นยังไง
ปลาเขา
โทรศัพท์เป็นหน่อยเขาเล่นนั่น นี่นำสลา หน้าแตกหน้า เขาก็เล่นอยู่เขาไปนั่นฟังเสียงเบาเศร้าเอา
ใส่ร้ายมันบ่ใส่แล้วมันบ่ใส่มันใส่นะ
เออแมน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 
ต้นข้าวบ่ทันแห้งพี่น้องแดดบ่ทันออกอยู่
ว่าแบตเบิดไปชาร์จแบตเบิดไปชาร์จ แมน
ถ้าให้ต้นข้าวแห้งซะก่อน
ไม่หน่อยเขายำมาสั่นไม่ให้มันตาย เขาก็เปิดตื่นขึ้นมามันเปิด
จอดไว้ซื่อๆจอดไว้ซื่อๆสองปีเบิ่งมันกลาย
เออ แม่นเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็ได้ใส่เนาะ
มาเบิ่งห่วงเขาตัวนี้ <laughs> เห็นบ่นั่นป่าหญ้า <laughs> หม้องเพิ่นเป็นหญ้าเนาะหม้องเพิ่นมีหญ้าตะกี้ ว่าแม่นสิบ่ได้เกี่ยวเพิ่นแล้วตะกี้ บัดบัดเขาเจ้ามาตัดออกแล้วอู้ห่วงเพิ่นน่ะสุดยอดเลย คักขนาด คักขนาดคักขนาด
ที่ที่คิดว่าน้องเขามาเขาก็มาเมื่อเขามีน้องเขามา
แดดกำลังสิเริ่มออก
ใจไปที่ก็คือ บ้านนี้ม่วงหอมมันก็บ่ เราก็เลยมาที่ไหนบ้านมันมันยี่รอกันแท้มันไปบ่ไกล บ่ไกลที่ขังบ่มือออกเป็นบ่ล่ะ
แดดเริ่มออกแล้ว
เออในยามบ่พร้อมนะอันนี้ห้องพักออกมาพักออกมา ถึงมาถามหยัง มันถึงมาถามเขาเห็นหยังเขาบ่ให้ที่ผู้แดงนี่
แต่เกี่ยวเปียกมันก็เกี่ยวได้แต่ว่าเขามันได้น้อยมันออก
พอมันออกไปหน่อย
<laughs> ปากแดงดักอย่าเว้าบ่ม่วน เสียงเขาไปในคลิปหมดเด้อนั่นเด้อ ห้ามพูดไม่เพราะนะ
เบิดมวนนะ แต่บ่เนี่ยว่าแก่ก็
<laughs> พูนมาถามหาเนี่ยแก
นะ เอาคลิปก็ดีกว่า
เสียงรถติดเครื่อง ท่านท่านท่านพอติดเครื่องหรือยัง
ของเมจันก็ได้ก็ดีอยู่โลกของเมจันก่อน เออลงเดินฟังกัน
สิสิไปลงตัวผุนก่อนแม่นบ่
ในเรียนมีนาลง ที่อยู่ที่ท่าที่
บ่สิไปลงตัวนั้นก่อนบ่ เออ ไปลงตัวนั้นก่อนก็ไปลง เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ <laughs> มันละแมนอีหลีแม่นบ่ <laughs> ถ้ายางคือคือแท้ติ อ้าว